เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft gunzcraft นะครับผมเป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะฮะแล้วก็ผสมมินิเกมมาด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะฮะเราจะมาทำการเกรียนครับผมนะ เพราะว่าแอดเขาให้ โอ พี กับผมไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะฮะบอกเลยว่าเราต้องมาแบบว่าสร้างอารยธรรมของเราสักหน่อยนะฮะ เออเราเอาเป็นอะไรดีนะ เราเอาเป็น skin เราไหมเออ skin เรา skin เรายืนอยู่หน้า spawn อะไรเงี้ย เออ น่าสนใจ น่าสนใจ อ่า เดี๋ยวนะ เราต้องดูก่อนว่า skin ของเรามีอะไรบ้าง โอเค รองเท้า รองเท้า อ่ะฮะ รองเท้าอย่างนี้แล้วกัน จึ๊บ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  เราจะทำเป็นตัวตุ๊กตุ่นนะครับผมนะ เราไม่เอาแบบสเกลจริงนะครับ เราจะทำเป็นตัวตุ๊กตุ่น นี่อย่างนี้ อ่า เอาทางนี้ด้วย อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็มีสีเทาด้วยใช่ป่ะ รองเท้าเรามีสีเทาด้วยนะฮะ รองเท้าเรามีสีเทา โอเค สีเทาอย่างนี้ อ่าฮะ จึ๊บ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  ใช่ไหม เออ skin โอเค ใช่ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง โอเค อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เราจะเอาเป็นกางเกงแล้วตรงนี้ เราจะเอาเป็นขายาวๆนะครับผม ขายาวๆเลยนะฮะ แล้วก็ <laughs> กว้างๆนะครับผม เออ อาจตัวอาจจะอ้วนๆหน่อยนะฮะ จริงๆ คือเราอยากจะสร้างสเกลจริง แต่มันน่าจะยาวเกินไปนะครับผม โอเค อ่าฮะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ จึ๊บจึ๊บ เออ เราเซตได้ปะ เซต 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 เออ เซตได้ไหม เออ มันไม่มีเลขบอกด้วยสินะ ไม่เป็นไร เราวางไปเลยแล้วกัน วางเองเลยฮะ เออ วางเองนักเรียนพอ <laughs> เออ เราสร้างมือเลย เออ อย่างเงี้ยแหละ เนี่ย แหละ อ่า เรียบร้อย เราก็จะได้ส่วน เอ่อ กางเกงแล้วนะฮะ ต่อไปก็เสื้อ อ่ะ เสื้อเลย เสื้อ เสื้อ ให้รู้ว่าแบบว่าเรามาเกรียนแล้ว เรามาแบบ เอ่อ Timekung coming แล้วนะครับผมนะ <laughs> ให้มันรู้ซะบ้าง พลาดแล้วที่แบบว่ามาไว้ใจผิดคน ผมแค่บอกว่า เอ้ย ผมขอ โอ พี ด้วยนะครับ เออ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย แอดมินเขายังอยู่เหรอ เฮ้ย แอดมิน แอดมินเขาอยู่ไหนอะ แอดมินเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ แสดงว่าเขาอยู่ในเซิร์ฟ ต้อง ต้องเดินผ่านไปเจอ ไปเจอประตูในนี้นะครับ ผมจะเจอแอดมินนะ แต่เรา แต่เขาคือยังไม่รู้นะครับผมว่ามันยังมีอยู่นะครับผมนะ มันยังมีแอดมินอีกคนนึงอยู่ที่มันเกรียนอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องทำ เอ่อ โครงก่อน ทำโครงก่อน โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราทำสายนะครับผม สายเชือกของเรานะฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ก็ เอ่อ ตรงไหนอะ ตรงนี้ อ่ะฮะ จึ๊บ จึ๊บ โอเค เอ้ย ได้ไหม มันดูไม่เข้ายังไงก็ไม่รู้แฮะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ เอาอย่างนี้ก็พอละ อ่ะฮะ ปึ๊บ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  ปิดด้านหลังด้วย ปิดด้านหลังด้วย ปิดได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ไม่สวยงามนะฮะเราต้องแบบปิดไว้นะครับผมเออก็ถ้าใครเข้ามาเล่นนะครับผม ไอ พี ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะอยากอยากจะเข้ามาเล่นก็มาได้เลยนะครับโอเคต่อไปเราต้องหาสี เอ่อเอาเอาเอานี้เออนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ โอเคแล้วก็ปิดบาร์ไป ปิดไปเลยอ่าฮะ เอ่อเอาหน้าของเราไว้อย่างนี้ เฮ้ยมันเบี้ยวอ่ะ <laughs> ทำไมเชือกมันเบี้ยวๆเอาเอาตรงนี้แล้วกันนี่ นี่อ่าเออเชือกมันเบี้ยวๆก็เปลี่ยนนิดนึง นะฮะ อืม ก็แว่นตาเฮ้ย <laughs> มันแปลกๆอ่ะ <laughs> เออมันแปลกๆแฮะเอ๊ะนี่หน้าเราปะเนี่ย <laughs> เออจำได้ว่าเราทำตาอย่างนี้ แล้วก็แว่นตามันก็จะประมาณนี้ <laughs> เราทำแบบว่าแว่นตามันปิดตาไปเลยอ่ะเออทุกคนนั่นแหละ เออประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ขาแว่น โอเคเอ้ยลืมเฟซแป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมปิดเฟซโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำอย่างนี้เลยเห็นไหมเหมือนแล้วเห็นปะเหมือนแล้วเนี่ย <laughs> มันถึงจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะนะเออแต่มันก็พอไปได้พอถูไถ <laughs> โอเคฮะไป เออเราเดี๋ยวเราต้องทำผมด้วยนะครับ โอเค จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคประมาณนี้อ่าผมเราก็จะจึ๊บ จึ๊บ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  ประมาณนี้อ่ะฮะ เออประมาณนี้แล้วกันอ่ะ แล้วก็ปิดไปเลยเดี๋ยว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 หัวเถิกข้างๆไม่ได้ไม่ได้ เออ skin เราต้องห้ามหัวเถิกข้างฮะไม่ได้ฮะโอ้โห โอเคปิดไปเลยฮะตรงนี้หืม ร้อย ผมเราสุดยอดโคตรเท่ อ่ะ <laughs> มันเหมือนทรงนักเรียนยังไงไม่รู้เลย ข้างหลังตรงเนี้ยเออ เฮ้ยตายเถอะ ไม่เอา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 ทรงนักเรียน โอเค เรียบร้อยเออเนี่ยแหละ เนี่ยแหละคือเราเออแล้วก็แขนออกมาหน่อยนึงแล้วกันนะ เออมันบังอ่ะ <laughs> ทุบออกไปเลยแล้วกัน border เนี่ย <laughs> โอเคแขนออกมา จึ๊บจึ๊บนี่เนี่ยแหละตัวเรา <laughs> ฮ่า โอเคทางนี้หน่อย ทางนี้มันมันสองหรือสามอ่ะ สองโอเคสองอ่ะฮะเราก็ทำไปเลยฮะ นี่แหละฮะ skin ของเรา coming แล้วอ่าฮะ เรียบร้อยเป็นไงเวลาเดินโอ้ย <laughs> <laughs> โถไปโดนตรงนี้พอดีนี่เวลาเดินเราก็จะเห็น skin ของเรา <laughs> เดี๋ยวขอทำเข็มขัดให้มันหน่อยได้ไหมเออมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อะ ขัดให้หน่อย อ่าจึ๊บ จึ๊บเออเนี่ยแหละมันเหมือนกางเกงมากขึ้นโอเค มันเหมือนกางเกงมากขึ้นเวลาบินไปก็จะติดตัวเรา <laughs> โอเค เรียบร้อยฮะนี่นี่คือการป่วนอันแรกนะครับผมอย่านะอย่าคิดว่ามันจะมีแค่นี้นะฮะไปเราเข้าไปในเซิร์ฟกันดีกว่าเดี๋ยวแอดมิน อยู่แหละ เฮ้ยแอดมินเขาอยู่ เออแอดมินเขาอยู่ แอดมินเขาอยู่ฮะทุกคน โอ้แอดมินเขาอยู่แต่แต่เขาไม่รู้เว้ย เออแต่เขาไม่รู้เว้ยว่าว่าไอ้นั่นเขาเขาเรียบร้อยแล้วเออ โอเคมาต่อเนื่องจากเมื่อกี้ว่าจะไปหาหมอแมวนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ไปนะฮะโอเคมาเรามาเกรียนกันต่อดีกว่าตอนนี้คือแอดมินเขาเชื่อใจผมนะเออตอนนี้ดูท่าทางแอดมินเขาจะเชื่อใจผมแต่ก็คงไม่ได้ไปเห็นหน้า spawn นะฮะ <laughs> เออแล้วเวลากลับหน้า spawn ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันต้องทำยังไงแต่ตรงนี้นะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเรามาโปรโมทเซิร์ฟกันละกันเนาะอ่ะมาทำแบบโปรโมทเซิร์ฟนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง จะอัดแล้วนะ เออจะอัดแล้วนะ เอาแล้วนะ โอเค มา โอเคฮะเอาเอาเรามาเปิดตรงนี้ดีกว่าอ่ะโอเคโอเคโอเคพูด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 ไปอ่ะโอเคไปเรามาเลยดีกว่าอ่าตรงนี้อันตรงนี้น่าจะเป็น warp นะครับผมนะอ๋อเป็น warp สร้างบ้านนะครับผมแล้วก็เบสบอล พี วี พี ฆ่ามอนหาเงินนะฮะอีวงอีเวนต์ตรงนี้เป็นฉายาฟรีนะครับผมฉายาฟรีแล้วก็เป็นฉายาเสียเงินนะครับตรงนี้นะเออแล้วก็ตรงนี้เป็นซื้อของนะครับผมซื้อของนะฮะเป็นซื้อบล็อกต่างๆนานาเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขายของนะฮะซึ่งขายของก็จะมีอู้มีแคคตัสด้วยนะครับผมโอเคไปไปต่อ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น protect นะครับผม protect เออราคาก็ไม่แพงนะครับสี่สิบคูณสี่สิบก็ สองหมื่นห้าพัน เองฮะโอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอ้เจ้าเอ่อกระบองเพชรก็ขายแพงด้วยนะครับผมโอเคต่อไปก็ฟรีเลยนะครับผมฟรีก็เป็นไม้เป็นอะไรข้อของฟรีทั่วไปเลยตรงนี้เป็นตังค์นะครับผมซึ่งตังค์ของเราไม่มีเลยนะฮะซึ่งเราก็จะเสกตังค์แล้วกัน เอ่อ give money ไหม ไม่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  money Timekung ห้าหมื่น เป็นไงมีตังค์ยัง อ้าวยังไม่มีเว้ย อ้าวทำไมมันยังไม่มีตังค์อ่ะโอ้อะไรวะนึกว่าจะใช่โอเคไปเราไปกันต่อเลยนะครับผมตรงนี้คืออะไรเอ่ยห้ามถ้าถ้ากระโดดขึ้นไปข้างบนเรียกแอด ข้างบนเรียกแอดได้หนึ่งหมื่นบาทเฮ้ยจริงเหรอ ไหนกระโดดขึ้นไปข้างบน อ่ะฮะ อ่ะไหนกระโดดขึ้นไป อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ <laughs> ทำไมเราเราถึงพลาดได้แล้วเนี่ยฮะเฮ้ยเราพลาดได้อย่างไร นี่แน่ นี่แน่เราต้องใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆกระโดดนะฮะเอ๊ะมันสูงปะไม่สูงเนาะโอเค เฮ้ยร่วงอย่างเงี้ยอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะ ปึ๊บนี่กระโดดไปแล้วอ่ะฮะแล้วไงต่อ เราเรียกแอดเหรอ แอด เอาตังมาเลย <laughs> แอดเอาตังมาเลยเออ ให้แอดเอาตังมา <laughs> นี่คือการปล้นแอดเออโอ้ก็มันเป็นกระโดดที่ง่ายๆนะเออมันก็กระโดดง่ายอยู่นะตรงเนี้ยเออแต่เมื่อกี้เราพลาดไปหน่อยฮะคือเราตื่นเต้นนะฮะที่ได้ โอ พี มาแล้วตรงนี้คืออะไรวะ เออ อ๋อ เป็นแค่กระจกเหรอกระจกเงาหมื่นบุปผาหรือเปล่าไอ้ตรงนี้คืออะไรเอ่ย Nether กับ End เหรอโอ้ มี The End อ๋อแต่ยังไม่เสร็จนะยังไม่ยังเข้าไม่ได้แล้วตรงเนี้ยเข้าได้ยัง จึ๊บ ได้ยัง อ๋อยังไม่ได้โอเคไม่เป็นไรอ่างั้นเดี๋ยวเราเอาอะไรต่อดีอะทุกคนเอ๊ะ แอดมินเขาอยู่ด้วยดิ เราเราเราคลิกแอดมินไหมทุกคนเออเราทับคลิกแล้วก็แบนดีไหม <laughs> เอ่อ C I C K แล้วก็ ดี เจ ไปเลยเอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยคลิกไม่ได้หรอ เอ้าอะไรกันน่ะคลิกได้ปะเฮ้ยทำไมคลิกไม่ได้อ่ะโอ้โหเศร้าเลยโอ้โห แย่เลยอ่ะทำไมคลิกไม่ได้เราว่าเขามี โอ พี เหมือนเรา ไม่ไม่ D E O P J โอเคเราเราต้องทับก๊อปไว้ก่อนก๊อปไว้เออ D E O P แล้วก็ คลิกเอ้าก็ไม่ได้อ่ะเอ้ยทำไงอ่ะทำไมถึงไม่ได้อ่ะโอ้แย่เลยอ่ะ โอ้ โอเคนะครับผมก็การเกรียนครั้งนี้นะฮะเราจะไปสร้างรูปปั้นนะฮะ ไว้ที่โลกอื่นด้วย เอา เฮ้ยเราอยากกลับไป เมื่อกี้อ่ะเราอยากจะ อ่ะ เฮ้ยเขาตามมา เขาตามมาหรือเปล่าอ่ะ เขาตามมาใช่ไหม เขาตามมานะฮะ โอ้โห เรา เรา เราต้องทำไงดีอะเราถึงจะแบบว่าสามารถ เรียนได้อ่ะ เออ เอาตรงนี้แล้วกันนะ เป็น เอ่อ Timekung มินิ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ แล้วเราก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ โอเค เอ่อ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ อ่า copy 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 เออ copy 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 ได้ป่ะ ได้ป่ะ อ๋อ ได้เว้ย ได้เว้ย ได้ใช่ไหม copy อ่ะ เออ ทับทับ copy อ่าฮะ ไม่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  เราต้องอย่างนี้ก่อน copy เออ นี่แหละ <laughs> ทับทับ paste เออ นี่ <laughs> มินเนี่ยนของข้า มินเนี่ยนของข้า จงกำเนิด นี่แหละ <laughs> มินเนี่ยนน้อย นี่ มินเนี่ยนน้อย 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 แอดมินเขาไปแล้ว เฮ้ย ยังยังเขายัง เขายังแอบบินตามเราอยู่อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เราทำให้เห็นเลยแล้วกัน นี่ไงคือมินเนี่ยนของข้า นี่แหละมินเนี่ยน <laughs> คือเป็นดอกเห็ดเลย <laughs> มันเหมือนเห็ดมากเลยเนี่ย เออ มันเหมือนเห็ดเลย <laughs> ทำไมมันเป็นเห็ดอย่างนี้อ่ะ เออ ตัวเราแบบมินเนี่ยนทำไมมันเป็นเห็ดอย่างนี้อ่ะ เออ รู้สึกแย่จัง ที่มินเนี่ยนของเราเป็นเห็ด โอ้ ไม่นะ <laughs> ไม่เป็นไรนะมินเนี่ยนน้อย อย่างน้อยมินเนี่ยนก็เป็นเห็ด เออ เอ้ย เดี๋ยวเราไปที่อื่นมั่ง เราน่าจะพิมพ์คำสั่งเอาไว้ก็น่าจะได้หรืออยู่มั่ง แล้ว warp กลับยังไงวะเนี่ยนะ warp กลับยังไง เราเราอยาก warp กลับทับล็อบบี้ได้ปะอ๋อได้ เอาละ <laughs> พี่ยักษ์เบิ้มของเรา จังหวะนี้ อืม เราต้องเลยไปตรงนี้เลยเหรอ โอเคได้เลยฮะ เอ่อ เราต้อง เราวางแค่มินเนี่ยนดีไหม ไม่ได้อะมันไม่อลังอะ เราต้องวางมินเนี่ยนแบบตัวใหญ่เบิ่มเพิ่มขนาดนี้แหละ เออ จะสุดยอดที่สุดแล้ว ชึบ ไว้อ่ะฮะ แล้วก็ไปข้างบน <laughs> โอเค มาตรงนี้ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคปั๊บเรียบร้อย เราน่าจะ copy ได้นะ copy ตรงนี้แล้วกันอ่ะ ทับทับ copy จึ๊บ แล้วก็เข้าไปประตู อืมเอ้ยอ๋ออ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว แล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ ทับทับ paste เออ โอ้มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ใจแอน Timekung มาแล้ว <laughs> ใจแอน Timekung นี่นี่ยังไงล่ะใจแอน Timekung มาแล้วครับผมมาแล้วใจแอน Timekung นี่เป็นไงเป็นไงต้องมีใจแอนเยอะๆใจแอนเยอะๆ อืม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 โอเคป่ะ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 เราไปที่อื่นต่อเอ่อไป พี วี พี ไป พี วี พี ป่ะป่ะป่ะเออแล้วอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ฮะ คือ อ่ะแล้วเรา warp มาตรงไหนเนี่ย ฮัลโหล warp มาไงวะ <laughs> อ้าว warp มาไงเนี่ยเดี๋ยวนะเราขอใช้เข็มทิศ พุ่งออกไปสิ ฮะเดี๋ยวตรงนี้คือ warp ใช่ไหม warp มา พี วี พี อย่าบอกนะว่าตีกันแค่เนี้ย จริงเหรอเนี่ยโอ้โหแต่ผมว่าน่าจะน่าจะ warp เข้าประตูได้นะแบบเลือกฝั่งอะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะก็แค่มาเกรียนเซิร์ฟเขานะครับผมนะเออซึ่งเขาก็ให้ โอ พี ผมมาผมก็เลยอาจจัดการให้นะฮะโอเคก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผมถ้าแอดเขาคงยังไว้ใจผมนะเออ <laughs> แอดเขาคงยังไว้ไว้ใจผมแล้วกันนะเออผมคิดว่าแอดเขาคงยังไว้ใจผมนะฮะ ที่ยังไม่แบนนะฮะผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะลบไอ้เจ้าเอ่อสัตว์ประหลาดพวกนี้ไหมนะฮะโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมถ้า อี พี หน้าเขายังไว้ใจผมให้มาอัดต่อนะฮะแต่ก็อาจจะโดนรีรี โอ พี ไปนะครับผมนะเออก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม <laughs> ใจแอน ใจแอน Timekung ซึ่งตัวมันแบบแปลกมากเลยโอเคครับบ๊ายบายครับ เรียบร้อยครับผมทุกคน ผมโดนแบนแล้ว ไม่นะ <laughs> เมื่อกี้กำลังก่อสร้างอะไรนิดนึงหลังจากจบเอ่อคลิปไปนะฮะโดนแบนเลยครับผมทุกคน โอ้ โอ้ไม่นะ เฮ้ยแค่สร้างไอ้เจ้าพวกแค่นี้เองนะแค่มินเนี่ยนของเราเยอะแยะเต็มไปหมดแค่นั้นเอง มินเนี่ยนกับใจแอน Timekung แค่นั้นเองอ่ะโอ้โอเคไม่เป็นไรถึงเราจะโดนแบนใหม่ แต่เราไปสมัครใหม่ก็ได้นะฮะเออโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค <laughs> โอเคมินเนี่ยนกับใจแอนเราคงยังอยู่นะโอเคบ๊ายบายครับ